สวัสดีครับผม ผมบ่าวต๋อย กกอกนะครับผม พอดีตอนนี้มาอยู่กับน้องโชคเขานะครับผม พ่อแม่พี่น้อง อยู่กับน้องโชคนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ เขาก็อยากมาเล่นนะครับ อยากมาเล่นกับบ่าวต๋อยนะครับผม อยากมาเล่นกับพ่อเขานะครับผม พ่อแม่พี่น้อง นี่เขาวนๆ ไปไปวนๆ มานะครับ เขาเอาข้าวให้กินแล้วเขาไม่กินนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง ส่วนมากเขาจะวิ่งวนไปวนมานะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ เนี่ย เขาก็ดมๆ แค่นั้นนะครับ วนไปวนมาอยู่นั่นแหละ ไม่รู้เป็นไรครับ เขาชอบฟัดกับบ่าวต๋อยนะครับ ฟัดกับคุณพ่อนะครับ เขาอยากเล่นเหลือเกิน เขาแข็งแรงนะ ทุกวันนี้เขาแข็งแรงนะ นี่ เขากัด เขาแข็งแรง เขา โอ้ย นั่นนั่นนั่น ดู ดูเขา ดูเขา พ่อแม่พี่น้อง ดูเขา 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 ดูเขาฟัดยัง โอ้โห เมามันเหลือเกินละ เขาไม่กลัวพ่อจะเจ็บหรือไม่เจ็บนะครับ ฟัดเต็มเหนียวเลยนะ พ่อแม่พี่น้องนะ อ๋อ นะครับ เนี่ย จับเขาไม่มีอยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง จับเขาไม่มีอยู่ นี่ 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 ดู ดู ดูเขา โชค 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 นี่ นี่ จับเขาไม่มีอยู่นะ นั่น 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 เอา เอา ดูเขา ดูเขา เอา เอา โชค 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 เออ เออ เอา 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 นี่ดูเขานะครับผม พ่อแม่พี่น้องเนี่ย ดูเขาเนี่ย โอ้ จับเขาไม่อยู่นะ จะบอกให้ เขาโตแล้วแข็งแรงนะ จะวนนู่นวนนี่วนนั่น ดูคนขี้ดื้อนี่ ดู หวัดดี FC ดิ หวัดดี FC ดิ หวัดดี FC หวัดดีจ้า หวัดดีจ้า หวัดดี FC ครับผม หวัดดีจ้า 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 FC ดิ มา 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 นี่ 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 จับเขา เขาไม่ค่อยอยู่หรอกทุกวันนี้นะ มีแต่เขาวิ่งอย่างเดียว พ่อแม่พี่น้องนะ วิ่งจวด จวด จวด เอาต้ม โอ้ย นี่ดูเขานี่ ความซนของเขานี่ โอ้ย ยอมเลย พ่อก็ต้องยอมเขานะ พ่อแม่พี่น้องเนี่ย เอาต้มเนื้อให้กินนะครับ เขาก็ไม่อยากกินแล้วครับ แล้วขนมปังนะครับผม เขาก็เลียเฉยๆ นะครับ ขนมปัง เขาละ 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 นี่ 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 เขานี่ เขานี่ นี่ละเขา ยังมีคนซื้อไอ้นี่มาฝากเขานะครับ เนี่ย ซื้อ ดู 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 ดูเขา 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 พ่อแม่พี่น้องดูเขา ดูเขา ดูเขา เอาจริงๆ เลย ทีนี้เอาจริงๆ เลย ดูเขาเอาจริงนะพ่อแม่พี่น้องนะ เอาจริงนะ เขาจอมซนนะพ่อแม่พี่น้องนะ จอมซนเขา อู้ กัดนู่นกัดนี่กัดนั่น ดูเขานะครับผมพ่อแม่พี่น้องเนี่ย เขาละขี้ดื้อ ซนนู่นซนนี่ซนนั่น เขาสำรวจตรวจตานะพ่อแม่พี่น้อง เอาขนมปังให้เขากินเขาไม่กินหรอกครับเนี่ย สามชิ้นเนี่ยเขาก็อยู่ของเขาไปเรื่อย อ่ะ นอนแล้วทีนี้ หมดฤทธิ์แล้ว หมดฤทธิ์แล้ว นอนแล้ว ขอนอนก่อนเขา พ่อแม่พี่น้องขอนอนก่อน ดูเขา ดูเขา ดูท่านอนของเขานะครับผม พ่อแม่พี่น้อง ดูท่านอนของเขา ดูดิ นั่น นั่น เอา ดมขนมปังเนี่ย ไม่มีอะไรนะครับ ดมขนมปังเนี่ย เอา นี่ ดูเขานะครับผมเนี่ย เขาชอบหยอกแต่กับคุณพ่อนะครับ ชอบหยอกเขา เอาละ เอาละ เขาละ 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 เนี่ย เอา เขาละ เขาขี้เล่นนะครับ เขาอยากหยอกแต่กับคุณพ่อ ไม่รู้เป็นไรของเขาเนี่ย เป็นโรคอย่างหนึ่ง อยากเล่น อยากหยอก หยอกไปเรื่อยอะเขาน่ะ ไม่รู้เป็นไรของเขา กัดนะครับผม เขาบอกว่าเขากัดไม่เจ็บหรอก แต่มันโดนที่แหลมๆ นะ มันเจ็บนะพ่อแม่พี่น้องนะ เขาโดนที่แหลมๆ มันฟันเขามันคมมากนะพ่อแม่พี่น้องนะเนี่ย นี่ เจ้าตัวน้อยนะครับ เจ้าโชคตัวน้อย เจ้าโชคตัวน้อย ทุกวันนี้เขารู้สึกว่าหมั่นไส้พ่อเนี่ยแรงกว่าเดิมนะครับ น้ำหนักกัดของเขาจะแรงมากเดี๋ยวนี้นะ แต่ก่อนยังค่อยๆ เดี๋ยวนี้เขาแรงมากนะ เขาไม่รู้ว่าเขาโตแล้ว น้ำหนักฟันของเขานะมันเยอะกว่าเดิมนะครับผม เขาก็คิดว่าเขากัดค่อยๆ นะครับผม แต่มันแรงเยอะมากเลย แต่ก็รู้สึกเจ็บบ้างเป็นบางครั้งนะ เขาอยากหยอก เขาคิดว่าเหมือนเขาตอนยังเด็กๆ นะครับ ว่าเราไม่เจ็บ ตอนเด็กๆ เราไม่เจ็บนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาโตแล้ว เขากัดค่อยๆ แต่มันเจ็บนะพ่อแม่พี่น้องนะ เขาล่ะ เดี๋ยวสักพักนะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ เดี๋ยวสักพักนะ เอาก็ขอขอบคุณนะครับ ที่แวะเข้ามาชมบ่าวต๋อย กกอกนะครับผม ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้บ่าวต๋อยด้วยนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม พ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับผม สวัสดีครับ